สำหรับคนนะครับที่ชอบลำห้วยนะครับ อันนี้อยู่ในโครงการเวนิส หนองใยบัวโพธารามนะครับ ซึ่งตอนนี้เป็นหน้าฝนแล้วก็ฝนตกมาสองคืนจนถึงเที่ยงนะครับ หรือจะเรียกง่ายๆว่าสองวันสองคืนก็ได้อะแต่ตกแบบปรอยๆไม่หนักนะครับทำให้มีน้ำเยอะนะครับเข้ามา ซึ่งลำห้วยเนี่ยจะลึกจริงๆแล้วน่าจะประมาณราวๆ สี่ถึงหก เมตร ความลึกค่อนข้างที่จะลึกเลยนะครับ แล้วก็ความกว้างของลำห้วยเนี่ยอยู่ประมาณ หก เมตร อย่างที่เห็นนี้เลยนะครับ อันนี้จะเป็นลำห้วยที่ผ่านด้านหลังของโครงการนะครับ แล้วก็ช่วงจังหวะเนี่ยจะเป็นช่วงโค้งๆพอดีเลยนะครับ ถือว่าแปลงเนี่ยสวยงามนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดเลนส์วายนะ จะได้เห็นมุมกว้างๆอ่า ประมาณนี้นะครับ แล้วตรงช่วงโค้งตรงด้านนี้แหละครับ ทำให้มีด้านหลังรัศมีของลำห้วยเหลือเยอะนะครับ รัศมีที่เหลือเยอะขนาดเนี้ยครับ เรียกว่าหัวไร่ปลายนานะครับ ที่อยู่ด้านท้ายแปลงนะครับ อย่างแปลงนี้นะครับ คือแปลง เอ เจ็ด นะครับ ในโครงการเวนิสนะครับ เราจะสามารถมองเห็นด้านหน้าทางด้านนู้นนะครับ อันนั้นคือวัดหนองยายบัวนะครับ จากตรงเนี้ยออกไปตรงถนนทางหลวงชนบท สามสามห้าเจ็ด เนี่ยเพียงแค่ สามร้อย เมตรนะครับ เข้ามาก็เป็นถนน คอนกรีตนะครับผม ด้านหน้าแปลงที่ดินของเราเป็นถนนคอนกรีตตลอดทั้งเส้นเลยนะครับผม ตรงด้านนี้ห่างจากโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหนองยายบัวนะครับ ก็ เจ็ดร้อยห้าสิบ เมตร ห่างจากวัดหนองยายบัวที่มีตลาดนัดมีโรงเรียนนะครับ มีร้านค้าร้านขายข้าวนะครับ ก็ หนึ่ง กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ และแถมยังมีถนนเส้น สี่พันยี่สิบสอง นะครับ ที่อยู่ทางด้านข้างตรงด้านนี้อีกนะครับ เราแทบจะอยู่ติดเลย เพียงแต่ว่าติดกับคลองสาธารณะที่อยู่ทางด้านนี้แค่นั้นเองนะครับ แปลงเนี่ยถือว่าสวยนะครับ เพราะว่ามีพื้นที่ด้านหลังเนี่ยเหลือเยอะนะครับ อย่างที่เห็นแบบนี้เลย จะปลูกต้นไม้ทำอะไรก็ได้นะครับผม แต่ไม่ควรปลูกสิ่งปลูกสร้าง เพราะว่าแนวขอบเขตเราจะอยู่ในรั้วของลวดหนามตรงด้านนี้นะครับผม อันนี้ให้ดูบริเวณด้านหลังก่อนนะครับ เป็นแบบนี้เลย ต้องบอกว่าอันนี้ลึกนะ ประมาณ สี่ เมตรนะครับ เป็นลำห้วยที่ลึกมากเลย ถ้าเกิดว่าช่วงหน้าน้ำไม่มีนะครับ ก็น้ำก็จะไหลอยู่ประมาณราวๆหัวเข่าของเรานะครับ อันเนี้ยมิดตัวคนเลยนะครับสำหรับตอนนี้ก็ถือว่าดีนะครับ เพราะว่าเขาจะมีผนังคันกั้นนะครับที่ยกสูงขึ้นมา น้ำไม่ท่วมนะครับ แปลงนี้ อันเนี้ยแปลงนี้นะครับตั้งอยู่ในเขตของตำบลหนองกวาง อำเภอโพธาราม จังหวัดราชบุรี เนื้อที่ที่พาดูวันนี้ก็คือ หนึ่งไร่หนึ่งงานนะครับ ก็มารีวิวในช่วงของหน้าฝนแบบนี้แหละครับ จะได้เห็นเลยว่าสภาพแวดล้อมของในแปลงที่ดินเป็นยังไงนะครับผม นอกจากแปลงหนึ่งไร่หนึ่งงานเนี่ยยังคงมีแปลง สามร้อยห้าสิบ ตารางวาด้วยนะครับในที่นี้นะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นแปลงหนึ่งไร่หนึ่งงานแปลงนี้ราคา แปดแสนห้าหมื่น แต่ถ้าเกิดว่า สามร้อยห้าสิบ ตารางวาเนี่ยราคาก็จะอยู่ประมาณราวๆ หกแสนห้าหมื่น เท่านั้นนะครับ อันนี้เป็นพื้นที่แปลงของเรา แปลง เอ เจ็ด ถ้าเกิดว่าดูตามในผังนะครับ จะเป็นรอยขยักหน่อยหนึ่งด้านท้ายนะครับ รอยขยักเนี่ยมันก็คือโค้งน้ำที่เราเห็นเมื่อกี้นะครับผม ถ้าเกิดว่าใครที่ไม่ชอบตรงที่เป็นรอยขยักอาจจะเลื่อนไปเป็น เอ แปด ก็ได้นะครับผม นี่เลยอ่ะอันนี้ให้เห็นนะครับ ด้านหลังบรรยากาศอย่างเงี้ยครับ ตามแนวริมลำห้วยครับ จะมีต้นไม้ฝั่งนู้นนะครับ มีบ้านเรือนของผู้คนทั้งแถบเลย ข้างในเป็นหมู่บ้านอีกนะครับ ถือว่าให้บรรยากาศที่ดีและร่มรื่นมากๆนะครับผม เรามาดูแปลงที่ดินของเรา อ่ะ นี่นี่นี่ อันนี้คือดินตามสภาพที่เห็นเลยนะครับ ที่ผมเดินนะครับ จะเห็นได้ว่าหลังจากที่ฝนตกมาประมาณ สองวันสองคืนนะครับ ตกแบบปล่อยๆนะ แล้วก็มีหยุดพักบ้างตอนช่วงบ่ายๆ ก็น้ำไม่ท่วมนะครับ แต่น้ำจะไหลดีเป็นแบบเมื่อกี้เลยนะครับ อันนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งโครงการที่สวยนะครับ แล้วก็อย่างที่บอกว่าอยู่ในเขตของชุมชน แล้ววัดหนองยายบัวเนี่ยที่เห็นอยู่ข้างหน้าเนี่ยก็เพียงแค่ หนึ่งกิโลเมตรเท่านั้นนะครับ โรงเรียนก็มีร้านค้าก็มีโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลก็มี ถ้าเกิดว่ามาจากกรุงเทพ เก้าสิบแปด กิโลเมตร ใช้ระยะการเดินทางเนี่ยแค่ชั่วโมงครึ่งไวนะครับ แค่ชั่วโมงครึ่งเอง ใครที่สนใจนะครับ ลองติดต่อหาผมณัฐชนน ศูนย์ เก้า สอง สอง หก สาม ห้า ห้า หก สาม หรือว่าจะติดต่อได้ที่คุณขวัญหรือคุณเจก็ได้นะครับ เดี๋ยวรายละเอียดเนี่ยจะลงไว้ให้ที่ใต้ลิงก์นะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะเดินไปจนถึงด้านหน้านะครับ จะได้เห็นว่า เอ่อ แปลงที่ดินของเราเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างด้านหน้านะครับ เป็นถนนคอนกรีตอย่างที่ผมพูดนะครับ อันนี้เป็นแค่น้ำแฉะๆเฉยๆนะครับผมก็จะไม่ได้มีแบบอาการของน้ำท่วมในแปลงนะครับ ถ้าเกิดว่าลูกค้าท่านใดที่สนใจในโครงการนี้อยู่นะครับ ลองดูในช่วงของหน้าฝนนะครับ ในช่วงเวลาแบบนี้นะครับว่า เอ่อ เรารับได้ไหม ถ้าเกิดฝนตกแบบนี้นะครับผม นี่เลย ปลูกต้นไม้ได้สบายๆเลยนะ หนึ่งไร่หนึ่งงานหรือว่า ห้าร้อย ตารางวานะครับ แบบนี้เลย อันนี้ผมจะเดินช้านิดนึงนะครับ เพราะว่ามันลื่นฝนมันตก นี่ก็เพิ่งจะหยุดไปนะครับ สภาพแวดล้อมเป็นอย่างนี้นะครับ ไปด้านหน้าด้านหน้า อันนี้เผอิญว่าผมมาสำรวจแปลงครับ แล้วก็เห็นว่า อืม ถือโอกาสในการเก็บบรรยากาศไปด้วยเลยก็แล้วกันนะครับ ถ้าเกิดว่าเสียงเบาเนี่ยต้องขออภัยนะครับ เพราะอย่างที่บอกว่าตั้งใจแค่มาสำรวจเฉยๆนะครับผม นี่ อ่า โอเค เราเห็นแล้ว นี่เลยนะครับ แปลงนี้ ห้าร้อย ตารางวานะครับ เวนิสหนองยายบัวนะครับ เบอร์โทรคุณขวัญก็ตามนี้เลยที่เห็นที่โชว์อยู่แบบนี้นะครับผม อ่า มาดูด้านหน้าแปลงกันบ้าง ด้านหน้าแปลงนะครับ นี่เลย อ่า ถนนคอนกรีตแบบนี้นะ ดูดีนะครับ มีทั้งสองฝั่งนะครับ สามร้อยห้าสิบ ตารางวา ราคา หกแสนห้าหมื่น ถ้าผมจำได้ไม่ผิดนะ ส่วน ห้าร้อย ตารางวา หรือว่า หนึ่งไร่หนึ่งงานเนี่ย ราคาอยู่ที่ แปดแสนห้าหมื่น นะครับ เนี่ยครับ บ้านเรือนผู้คนเห็นนะครับผมไปแล้วครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย